สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาทุกท่านค่ะ สวัสดี สำหรับ วิดีโอคลิปนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะป้านาเพียงแต่นำเหรียญสวยๆมา แบ่งปันให้ท่านได้รับชม และก็พูดคุยบอกเล่าเรื่องราวการเป็นมานิดๆหน่อยๆนะคะ คือป้านา มีเหรียญสวยงามป้านาก็ต้องการที่จะให้ท่านผู้ชมได้ชม ไปพร้อมกับป้านานะคะ เหรียญของป้านาที่ว่าป้านาว่าสวยสวยสำหรับป้านานะคะ อย่างคือเหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หก นะคะ เหรียญสองเหรียญสองห้าสี่หกนะคะห้าบาทตัวติดผลิต น้อยอันดับที่สองของเหรียญห้าบาทนะคะ และเหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะสองห้าสี่ศูนย์ขอโทษค่ะ เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่ศูนย์ตัวติดอันดับหนึ่งของเหรียญห้าบาทนะคะ เหรียญสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งตัวติดอันดับของถ้าเป็นหมุนเวียนก็อันดับหนึ่งนะคะ ไม่นับสามสามนะคะ และเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งเหรียญเกรดด้วยนะคะ สวยงามมากเป็นอะไรที่ภูมิใจสุดๆที่ได้มาครอบครอง อดใจไม่ได้ที่จะมาอวดท่านผู้ชมนะคะ แบ่งปันกันชมนะคะ แบ่งปันกันชมของสวยงามพร้อมกับ บอกเล่าเรื่องราว การเป็นไปเป็นมาต่างๆของเหรียญนะคะ เริ่มจากเหรียญสิบบาทก่อนเนาะแผงสิบบาทแผงเขียวปีสามหนึ่งนะคะ คือคือ ทุกท่านจะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่า เหรียญ ผ่านใช้ของปีสามหนึ่งอันนี้เป็นผ่านใช้นะคะ ผ่านใช้น้อยค่ะ เขาไปปัดเงา เหรียญเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งผ่านใช้ จะเจอน้อยมาก นะคะ ในอัตราส่วนของเหรียญ ผ่านใช้จะเจอน้อยมาก จะเจอเป็นจำนวนน้อยนะคะ ส่วน สามหนึ่งที่ไม่ผ่านใช้จะหาซื้อได้ง่ายกว่าค่ะ ราคาจะสูงจริงแต่หาได้เยอะนะคะ คือมีเงินก็พอจะซื้อได้นะคะ แต่แต่เหรียญที่ผ่านใช้นะคะ หายากจริงๆค่ะ ราคาก็ใกล้เคียงกันนะคะ ราคาไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายเลยนะคะ ผ่านใช้กับไม่ผ่านใช้ แต่ก็หายากค่ะ ตรงกันข้ามกับเหรียญ สิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะ เหรียญนี้นะคะสิบบาทปีพศสองห้าสี่หนึ่งซึ่ง ยู เอ็น ซี จะหาได้ยากมากค่ะ เหรียญไม่ผ่านใช้นี่หายากมากค่ะ ตรงกันข้ามกับ เหรียญที่ผ่านใช้นะคะ อันนี้ถือว่าผ่านใช้น้อย ผิวสวยค่ะ ผิวยังอยู่นะคะ สวยค่ะสวย สิบบาทสองห้าสี่หนึ่งผ่านใช้ค่ะ อย่างนี้จะหาเยอะหาได้ค่ะถ้าตาส่วนนะคะ อย่างนี้จะจะพอมีพอหาได้ นะคะ เนี่ยค่ะสี่หนึ่งสวย เนี่ยสวยวิ้งเลยผ่านใช้น้อยนะคะเนี่ยค่ะ สิบบาทสองห้าสี่หนึ่งผ่านใช้อ่ะจะหาได้เยอะนะคะสาเหตุเพราะว่านะคะ สิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งนะคะ เขา แพ็กเกจเป็นเป็นแผงแบบนี้ออกมาเพื่อที่จะจำหน่ายแทนแทน เหรียญแผงเหรียญแผงปีนะคะปกติแล้ว ทางกรมนะคะทางกรมเขาจะผลิตเหรียญปีแผงปีเช่นอ่าอันนี้ป้านายกตัวอย่างนะคะเช่นแผงนี้คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบที่จะมี ที่จะมีปีนักษัตริย์และสตังค์ นะคะ มีปีนักษัตริย์และเหรียญสตังค์ หนึ่งตังสองตังหนึ่งตังสิบตัง ห้าตังค่ะและปีนักษัตริย์นะคะปีสองห้าหกศูนย์ตรงกับปีระกาค่ะก็จะเป็นรูปไก่นะคะเหรียญหมุนเหรียญหมุนเวียนเขากลับหัวขึ้นหัวลงอะนะคะเนี่ยค่ะอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นปี อื่นๆเขาจะทำแผงแบบนี้นะคะเป็นแผงปีแต่ส่วนสำหรับปีสองห้าสามหนึ่งเขาไม่มีแผงไม่มีแผงปีแบบนี้ค่ะ ไม่มีแผงปีแบบนี้นะคะ เขาทำเฉพาะแผงแบบนี้เลยนะคะส่วนแผงแผงปีนะคะจะเริ่ม เริ่มผลิตครั้งแรกนะคะปีแรกที่ผลิตเลยนะคะเหรียญออกจำหน่ายเหรียญหมุนเวียนนะคะเหรียญเหรียญกระสาบหมุนเวียนที่ออกจำหน่ายออกให้ให้แลกใช้นะคะปีแรกคือปีสองห้าสามศูนย์แผงปีก็มีแล้วนะคะ สองห้าสามศูนย์เหรียญห้าบาท เหรียญห้าบาทปีสามศูนย์นะคะตรงกลางเขาจะเป็นเหรียญเรือหงส์ นึกออกใช่ไหมคะห้าบาทเรือหงส์ค่ะ เขาก็จะมีห้าสตางค์สิบสตางค์เหมือนกันนะคะแต่ตรงกลางเขาจะเป็นเรือหงส์นะคะ และไม่มีสิบบาทนะคะปีสามศูนย์ ส่วนสำหรับปีสามหนึ่งนะคะแผงปีสามหนึ่ง สองห้าสามหนึ่งก็จะเป็นเหรียญเรือหงส์เหมือนกันนะคะตรงกลางตรงกลางแผงก็จะเป็นเรือหงส์และ ก็ยังไม่มีสิบบาทเช่นกันค่ะ ก็ยังไม่มีสิบบาทนะคะ สองห้า สามหนึ่งเป็นเรือหงส์ปีสามหนึ่งนะคะปีเหรียญเหรียญห้าบาทหงส์สามหนึ่งก็ยังไม่มีสิบบาทนะคะแผงปี และและปีสามหนึ่ง ปีสามหนึ่งซึ่งผลิตเหรียญสิบบาทแล้วแต่แผงปีไม่มีค่ะแผงปีไม่ได้ทำ เขาไม่ได้เขาไม่ทำแผงปีนะคะ และปีถัดมาก็จะเป็นสองห้าสามสองค่ะ สองห้าสามสอง ก็ข้ามก็ข้ามสามหนึ่งมานะคะ แล้วแล้ว แล้วก็จะมีทุกปีตลอดมาจนถึงปัจจุบันน่ะนะคะจนถึงปีสองห้าหกศูนย์สิ้นสุดในรัชกาลที่เก้าและสามหนึ่งเขาเอามาใส่แผงเดี่ยวๆแบบนี้แยกขายต่างหากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ปีสามหนึ่ง ซึ่งเป็นเหรียญไม่ผ่านใช้แบบนี้เราจึงหาได้ค่ะเพราะว่าเขามาทำแผงจำหน่ายแบบนี้นะคะทางกรมทางกรมเขาจำหน่ายตอนนั้นรู้สึกจะออกมาแผงประมาณสามร้อยไม่แน่ใจนะคะไม่น่าจำไม่ได้น่าจะสามร้อยค่ะ นะคะจะมีแผงสีเขียวตอนก่อนก่อนที่จะออกมาจะเป็นแผงสีฟ้าก่อนเหรียญนี้ป้านาเข้าใจว่าจะเป็นเหรียญของแผงสีฟ้าค่ะเพราะเพราะเนื้อเขาจะประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ แผงสีฟ้าเขาบอกเนื้อจะเป็นประมาณทรายแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะสิบบาทสามหนึ่งแผงฟ้าแล้ว ได้รับความนิยมเป็นอย่างดีค่ะทางกรมจึงออกมาเป็นแผงเขียวต่อค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสิบบาทปีสามหนึ่งเราจึงส่วนมากจึงจะเห็นแต่เป็น ยู เอ็น ซี ผ่านใช้เราจึงเห็นได้น้อยเพราะว่าเขาทำแผงจำหน่ายนะคะได้รับความนิยมสูงและ ปีต่อมาที่ป้านาจะพูดถึงนะคะปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะอันดับสอง เออป้านาก็ลืมเนาะป้านาทำไมไม่บอกจำนวนผลิตก่อนล่ะ ใช่ไหมคะ จำนวนผลิตของพศสองห้าสามหนึ่งนะคะ หกหมื่น เหรียญนะคะ หกหมื่นสองร้อย เหรียญค่ะเนี่ยค่ะ ปีสองห้าสามสองจำนวนผลิตคือเพียง หกหมื่น หกหมื่นสองร้อย เหรียญ ซึ่งจำนวนนักสะสมทั่วไปนะคะต้องการสูงมากเพราะเอ่อจำนวนนักสะสมน่าจะเกิน หกหมื่น ท่านใช่ไหมคะทุกคนก็อยากจะเป็นเจ้าของอยากจะได้ครอบครองใช่ไหมคะ ความต้องการยังสูงตอนนี้ราคา ป้านาว่าอีกไม่นานถึง สองพัน แน่นอนค่ะตอนนี้ก็ใกล้ละ ค่ะ แล้วต่อมาก็จะเป็นเหรียญสองห้าสี่หนึ่งนะคะสองห้าสี่หนึ่ง จำนวนผลิตนะคะ เก้าหมื่นแปดพัน เหรียญค่ะ ขอขออภัยนะคะป้านาป้านาพูดพูดตัวเลขผิดนะคะ สองห้าสี่หนึ่งนะคะพศสองห้าสี่หนึ่งจำนวนผลิตนะคะ เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญค่ะ สองห้าสี่หนึ่ง เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนะคะเนี่ยค่ะสวยวิ้ง เหรียญนี้นะคะส่วนมากจะออก แลกหมุนเวียนนะคะเพราะฉะนั้น ยู เอ็น ซี จึงหาได้น้อยมากส่วนมากจะเป็นผ่านใช้ค่ะหมุนเวียนนะคะผ่านใช้ ผ่านใช้จะแบบนี้ค่ะผ่านใช้ยังสวยอ่ะยังเจอก็ยังเจอเยอะกันอยู่นะคะ เหรียญผ่านใช้แต่ยังพอสวยอยู่นะคะส่วนมากก็จะประมาณอย่างนี้นะคะถือว่าสวยแล้วนะคะ ถือว่าโอเคแล้วผ่านใช้สวยขนาดนี้นะคะ แล้วยิ่งถ้าเจออย่างนี้นะคะ ผ่านใช้ไม่ผ่านใช้นะคะ เป็น ยู เอ็น ซี เนี่ยค่ะ คือ ยู เอ็น ซี นะคะ ยู เอ็น ซี แล้วผ่านเกรดแล้วนะคะ โอ้โหนะคะ สุดยอด double นะคะ double ของ double double เหรียญ ยู เอ็น ซี ก็หายากแล้ว แล้วมา ผ่านเกรดแล้วด้วยนะคะ เกรดหกสิบเจ็ดค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นอะไรซึ่ง วิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับป้านาถค่ะป้านาถชอบมากค่ะ ชอบจนจนอดที่จะมาอวดท่านผู้ชมไม่ได้อะค่ะป้านาถเลยต้องนำมาอวดท่านผู้ชมนะคะ จำนวนผลิตของ ห้าบาทปีสองห้าสี่ศูนย์นะคะจำนวนผลิตนะคะ หนึ่งหมื่นกับหกร้อยเหรียญ น้อยมากค่ะสี่สิบนะคะสำหรับสี่หกนะคะจำนวนผลิตนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเหรียญค่ะ นะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะป้านาถขอจบ เรื่องของเหรียญสวยงามไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่กรุณารับชม ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดี สวัสดีค่ะ